สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMALONE และพบกับผมโอมครับมาทุกคนวันนี้จะมาคุยถึงอีเลียสเอ็นนาฮาชิ versus กับนาบิลอานานทุกคนคุ้นไหมอีเลียส เอ็นนาฮาชิจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับอ่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหานะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามด้วยการกดติดตามเนี่ยผมบอกทุกคลิปและบอกเสมอนะว่าคุณกดติดตามคุณจะได้รับการแจ้งเตือนว่าคลิปที่ลงแบบ premiere ให้ดูรอบสดเริ่มกี่โมงสตาร์ทเมื่อไหร่คุณจะได้ไม่ตกรถไม่ตกขบวนเข้ามาดูพร้อมๆกันอัปเดตข่าวสารมวยนู่นนั่นนี่ให้กับทุกคนได้ฟังกันอยู่แล้วแล้วดู premiere เนี่ยใครที่ไม่ได้มี YouTube Premium นะก็คือไม่ได้เสียเงินให้ YouTube อ่ะคุณมาดูรอบ premiere ของผม คุณไม่มีโฆษณาขวางกันนะนี่แบบดูแบบลากยาวจนจบสมมติคลิปแม่ง40นาทีอ่ะคุณดูจนจบโดยไม่มีโฆษณาเลยแต่ถ้าแบบคุณไปดูแบบปกติทั่วไปโฆษณามันก็จะเด้งตามความเหมาะสมของการจ่ายโฆษณาขึ้นมาให้นะครับนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็แนะนำไว้ให้กดติดตามไว้แล้วก็ใครอยากสนับสนุน support ohmalone นะปุ่ม Super Thanks มีฮะจอยมาได้เลยหรือสมาชิกครับกดสมาชิกของช่องได้นะครับเลี้ยงกาแฟดำ ohmalone แก้วละ50 บาทเดือนนึงอ่ะ50 บาทเองถูกมากนะครับขอบคุณทุกคนด้วยที่ support ohmalone มาโดยตลอดนะครับผมก็จะพยายามตั้งใจพัฒนาคอนเทนต์ให้กับทุกท่านนะทีนี้ไปดูตัวอีเลียสกับนาบิลดีกว่ามีไฟออกมาเรียกได้ว่าเลี้ยวเบรกแตกหัวที่หัวตำกันทั้งประเทศนะฮะก็ตอนแรกกับบอสชาตรีบอกว่า แฮกเกอร์ตี้ versus กับนาบิลใช่ไหมแกก็พิมพ์ quote สั้นๆมาแบบเนี้ย รถถังกับน้องโอใช่ไหมแกพิมพ์มาแบบเนี้ย และอยู่ไหนวะ แฮกเกอร์ตี้ผมอยู่ไหนทำไมแฮกเกอร์ตี้ผมไว้หนวดไว้เขายาวเร็วจังวะแฮกเกอร์ตี้กลายเป็นอีเลียสที่เลี้ยว yes มาเลยอ่ะเรียกได้ว่าเสียบแทนแฮกเกอร์ตี้นะฮะท่านนายพลผมไม่รู้อยู่ไหนนะแต่ไม่ว่าอะไรยังไงก็ตามนะครับก็คู่นี้ น่าสนใจนะฮะไอ้คำว่าน่าสนใจเนี่ยเอาพูดกันแบบตามตรงเลยนะเอาตรงๆเนี่ยทุกคนอีเลียสเนี่ย มันจะหนีนาบิลป่ะ ผมพูดแค่นี้เลย ทุกคนคิดว่ามันจะหนีไหมทุกคนคิดว่าจะได้ชกกันจริงป่ะ คือไออีเลียสเนี่ย นี่คนนี้นะครับไอ้หนุ่มคนนี้ผมไม่ได้มีอะไรติดใจกับอีเลียสนะเอาตรงๆคือในทุกๆไฟที่แกชกอ่ะอีเลียสนี่คือฟอร์มไร้พ่ายนะครับ ฟังดีๆนะไร้พ่ายคือชนะรวด แพ้เป็นศูนย์แบบนี้นะฮะแล้ววันไม่มีเสมอด้วยนะเท่าว่าทุกไฟที่เจ้าอีเลียสชกชนะมาทุกไฟนะฮะ แต่ทำไมรู้ไหมครับว่าอีเลียสเขาถึงทำฟอร์มแบบนี้ได้ทำไมเขาถึงชนะรวดนะฮะ เขา มีประวัติเว้ย อีเลียสเนี่ยมีประวัตินะหนึ่งคือ หลังจากที่เอาชนะซุปเปอร์เล็กไปได้แบบคะแนนเอกฉันท์ใช่ไหมแต่ไอ้คะแนนเอกฉันท์เนี่ยแม่งค้านสายตาคนดูทั้งโลกเว้ย ผมเชื่อว่าคนไทย 99.99% นะแม่งก็มองว่าซุปเปอร์เล็กชนะผมก็มองว่าซุปเปอร์เล็กชนะว่าซุปเปอร์เล็กแม่งไม่น่าจะแพ้อีเลียสอ่ะคือเตะกระเจิงถ้าขนาดนั้นน่ะ ไอ้บักอีเลียสหนีอย่างเดียวชนะเฉยอันนี้ก็คือตัดสินแบบ กรรมการกับคนดูเห็นต่างกันนะแต่มันไม่ได้ผิดนะมันก็ตามนั้นใช่ไหมกรรมการถือว่าเป็นที่สุดของบนเวทีแล้วแต่พออีเลียสเนี่ยซุปเปอร์เล็กขอ rematch แบบอยากเจอประกบมานู่นนี่ก็มีหลายๆเสียงเขาคอมเมนต์มาหรือผมก็ไปอ่านเจอมาเนี่ยเขาบอกว่าหนียับเลยนะฮะไม่ยอมชกด้วยใครรู้ว่าหนีกี่ครั้งประกบกันมาเจอกี่ครั้งก็คอมเมนต์บอกผมได้นะผมพูดปลายเปิดให้กับทุกคนได้ใส่ข้อมูลอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าพื้นฐานผมคือเหมือนพี่เหมือนน้องคุยกันน่ะคือทำไมผมต้องบอกทุกคน 100% ว่าแล้วให้ทุกคนแบบฟังผม 100% ไม่จำเป็นทุกคนรู้มากกว่าผมมาคอมเมนต์บอกมาได้เลยนี่คือความสนุกของช่องผมนะฮะนอกจากนี้นะอีเลียสเนี่ยไฟล่าสุดผมจำไม่ผิดนะมันคืออีเลียสที่ประกบเจอกับเพชรธนงใช่ไหม คนเดียวกันหรือเปล่าผมไม่รู้แหละผมอัดสดเลย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือคนเดียวกันและอีเลียสคนนี้แหละที่อยู่ๆแม่เกิดเหตุการณ์ป่วยมางงมาแง่งซ่องกระแล่งขึ้นมาอยู่เฉยๆเลยแล้วก็กลายเป็นว่า ไม่ได้ชกนะฮะไม่ได้ชกกับเพชรธนงเพชรธนงก็บอกว่าไม่เป็นไร น้ำหนักเกินก็เกินมาต่อยหมดอะไรไหนๆก็เดินทางมาแล้วนะครับมาไกลจากบ้านด้วยชกเลยเพชรธนงก็พร้อมต่อยอีเลียสบอกว่าป่วยครับไม่พร้อมชกไม่ได้โอ้ไม่ไหวไม่ไหวยกเลิกกลางทางอะยกเลิกแบบ คือพรุ่งนี้จะต่อยอะ ชั่งน้ำหนักแล้วอะ ยกเลิกซะอย่างนั้นนะครับนี่คืออีเลียสครับ แล้วเขาบอกเลยว่าอีเลียสเนี่ยเจอกับนาบิลอานานนะรอบนี้ซึ่งนาบิลนี่ผม ถ้านับตามความหนักความดุของอาวุธเนี่ย นี่เผลอๆหนักกว่าเพชรธนงอีกนะ โดยเฉพาะไอ้ลูกเข่าแทงเสยหน้าเนี่ยคือเพชรธนงถ้าต่อยอีเลียสจริงเนี่ยยังแทงเสยหน้าอีเลียสไม่ได้หรอกแต่นาบิลเนี่ยแทงเสยขึ้นมาถึงแน่นอนนะเพราะอีเลียสสูงเพียงแค่178เซนเองสูงพอๆกับผมเนี่ยแต่นาบิลนู่นนะฮะ192 195นะใครจะว่าเท่าไหร่ก็ตามแต่ตามข้อมูลของวันนะบอก195แต่ตามปากนาบิลบอก192นะครับตอนนี้อายุ21ปีอีเลียส29ปีครับห่างกันไป8ปีด้วยกันส่วนสูงนี่ห่างกันนู่นนะ10เซนบวกๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับแล้วก็โอ้โหอีเลียสนี่จากที่ไปดูฟอร์มมาเอาชนะฮิโรกิซูเปอร์เล็ก หวังเจินเฝิงแล้วก็เพชรดำแล้วก็ใครสักคนสองคนนี่แหละก็ไม่กี่ไฟนะแต่ส่วนนาบิลนี่7ไฟหลังนี่ชนะรวดนะฮะแพ้แค่ซุปเปอร์เล็กคนเดียวเท่านั้นนะ แล้วเขาก็เป็นตัวจริงศักดิ์ศรีก็คือแชมป์ของแบนตัมเวทมวยไทยนะ ก็นั่นแหละครับผมมองว่า 50-50 นะ50ในที่นี้คือ 50-50 ว่าอีเลียสมันจะชกหรือไม่ชกนะครับไม่ได้หมายเพราะว่า 50-50 มีสิทธิ์ชนะหรือแพ้นะ 50-50 ในที่นี้คืออีเลียสจะถอนไหมหรือว่าจะไปต่อหรือว่าหน้างานจะมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือจะเล่นค่าน้ำไม่ผ่านเล่นค่าตัวไม่ผ่านให้นาบิลต่อน้ำหนักต่อค่าตัวให้หรือเปล่า นะไอเนี่ยเรื่องนี้น่าคิดไหมเดี๋ยว มาทำค่าน้ำไม่ผ่านเดี๋ยวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาน้ำหนักเกินไปเท่าไหร่10 ปอนด์อย่างเงี้ยจ่ายตกลงจ่ายให้นาบิลนาบิลรับต่อยไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีเดี๋ยวผมว่ามีเหลี่ยมมาแหละแต่ไม่รู้จะเหลี่ยมอะไรยังไงทางไหนนะครับผมไม่รู้หรือว่าแกอยู่ๆป่วยกระดูกหักตาแตกขึ้นมา เห็นไหมมันเกิดขึ้นได้นะผมไม่ได้พูดมั่วๆซั่วๆส่งๆมานะครับมันมีหลายๆครั้งที่นักมวยในรายการระดับโลกนะ เขาก็เป็นกันแล้วก็เป็นกันบ่อยด้วยอย่างตัวของนาโอยะเนี่ยจะได้ต่อยกับแซมกู๊ดแมนนะฮะจะได้ซัดกันอยู่แล้วนะแซมแม่งเลื่อนเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวสักพักตาแตกเดี๋ยวผ่าตาเดี๋ยวเย็บตาโอ้สุดท้าย จนต้องเปลี่ยนคู่ชกอ่ะ เรียกได้ว่าเสียหายกันนะครับผู้จัดอ่ะก็ประมาณนั้นครับผมก็ถึงบอกว่ามันมีแววเป็นไปได้นะครับว่าไฟนี้มันส่อแววจะล่ม ผมพูดแบบนี้ละกันนะครับแต่ วันที่ 26 กันยายนทุกคนตอนนี้เดือนสิงหารอลุ้นนะเดือนกว่าๆนะครับคุณได้ดูคู่นี้แต่ใครที่จะเดินทางไปดูหรือไปเชียร์นาบิลอานานนะผมเตือนก่อนว่าทุกคนครับเผื่อใจไว้ก่อนนะว่าอาจจะไม่ได้ดูเพราะอิตาอีเลียสนี่แหละเราไม่รู้ว่า แบบหน้างานจริงๆนางจะชกให้เราดูหรือเปล่าใช่ไหมเพราะอย่างนั้นก็ อยากให้ทุกคนวางแผนนี้คือลอง list มาซิว่าทั้ง fight card ทั้งรายการเนี่ยมันมีสัก5คู่ไหมที่คุณอยากดูเข้าใจไหมสมมติมีคู่นาบิลใช่ไหมเดี๋ยวผมว่ามีปตทตามมาแน่ตะวันฉายมีมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะมียูนิสอานานสินสมุทรตามมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจถ้าสมมติมี5คนนี้อยู่อ่ะแต่ถ้าสมมติหักออกไป1นะนาบิลไม่ได้ชกอย่างเงี้ยคุณชอบดูทั้ง4คนนี้เหมือนกันสินสมุทร ตะวันฉายยูนิสปตทอย่างเงี้ยถ้า4คนนี้คุณยังได้ดูถ้าคุณ happy ผมว่าโอเคแบบนี้โอเคคุณจองตั๋วคุณบินไปดูคุณเดินทางไปดูคุณขับรถข้ามจังหวัดไปคุณยอมเสียเงินไปดูเสียเวลาไปดูอะไรเงี้ยผมว่าคุ้มนะแบบว่าใคร เจาะจงคนคนเดียวอยากดูนาบิวอยากดูนาบิวเนี่ยแล้วสุดท้ายไปแล้วคู่ชกดันอุบัติเหตุหรือนู่นนั่นนี่หรือแบบมีอาการอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรืออาการบาดเจ็บคือทุกอย่างหน้างานมันเกิดความข้อผิดพลาดขึ้นได้หมดนะครับก็แล้วแต่ว่า สุดแล้วแต่ว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และเกิดขึ้นกับใครแต่มันเกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นให้เผื่อใจไว้ก่อนว่าถ้าคนนี้คุณไม่ได้ดูเนี่ยคุณยังมีสัก 3-4 คู่ที่คุณดูได้และคุณมีความสุขอยู่อ่ะผมก็แนะนำว่าให้ไปซะแต่ถ้าแบบต้องนาบิลคนเดียวเว้ยกูจะดูนาบิลแล้วถ้านาบิลไม่ได้ต่อยมานะคุณจะเหงาเศร้าส้อย แบบคอตกหัวทิ่มหัวตำลางานมาโอ้โหใช้จ่ายค่าใช้จ่ายไหนที่พักนู่นนี่อีกใช่ไหม ก็ยืดยาวก็อาจจะไม่พอใจเกิดขึ้นได้นะครับก็นั่นแหละครับ เตือนแล้วนะ เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดนะครับก็อันนี้ก็แบ่งปันกันแล้วกันเดี๋ยวส่วนการวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอัดมาให้แต่จริงๆแล้วคู่นี้ผมไม่ต้องวิเคราะห์แล้วก็ได้มั้งเอาตรงๆคือ เผลอๆถ้าอีเลียสรอดไม่โดนนับโดนน็อกนี่ผมก็ว่าเก่งแล้วนะแต่คิกบ็อกซิ่งเราก็ยังไม่รู้ว่านาบิลเขาสุด ทางขนาดไหนใช่ไหมเราเห็นเขาแต่มวยไทยว่าเขาโหดอะแต่พอมันเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งเขาจะสุดขนาดไหนอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้แต่โดยพื้นฐานนาบิลอาวุธหลักเขาก็คือหมัดกับแข้งอยู่ดีนะครับด้วยความที่ว่าเขาช่วงชกยาวอ่ะเขาก็ต่อยสายนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะฮะอ่ะ รอมองเห็นในอนาคตต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเริ่มบทวิเคราะห์ให้นะทุกคนคุยสนุกสนานไปก่อนนะสำหรับวันนี้ <laughs> ทุกคนมีใครคิดเหมือนผมบ้างว่าอีเลียสเนี่ยมีแววสูงที่จะทำไฟต์นี้ล่มคอมเมนต์หน่อยหรือใครมองว่าอีเลียสเนี่ยใจร้อยเกินร้อยก็คอมเมนต์หน่อยหรือว่าเฮ้ยพี่โอม มาคนละอีเลียสกัน นั่นอีกคนหนึ่งก็คอมเมนต์มาได้บอกผมได้มันมีอีเลียสมาบูดี้กับอีเลียสเอ็นฮาชินะครับมันมี2อีเลียสนะเดี๋ยวสับสนกันนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่นะฮะไม่ได้ว่ากันอยู่แล้วก็เป็นพื้นที่ให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นนะแต่ยังไงก็อย่าด่ากันอย่าว่ากันและเคารพซึ่งกันและกันด้วยนะฮะหลายๆคนมาเนี่ยปากแบบไม่ค่อยดีอ่ะเอาตามตรงนะชอบแบบ ว่าคนนั้นคนนี้ทีกระแทกกระแดงกระแหนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยโตแล้วไม่ควรทำนะครับเราพูดกันแบบตรงไปตรงมาดีกว่านะฮะอ่ะคุยแบบผู้ชายแมนๆสนุกกันมากกว่าครับทุกคนมองกันเป็นพี่เป็นน้องนะฮะก็สำหรับวันนี้ ยังไงก็ว่ากันนะครับทุกคนอ่ะผมจะรอดูว่าจะได้ดูนาบิลชกกับอีเลียสจริงๆไหมปัญหาไม่ได้อยู่ที่นาบิลละ อยู่ที่อีตาอีเลียสนี่แหละเพราะที่ผ่านมานาบิลก็ทำผ่านมาตลอดนะครับอ่ะไฟนี้นาบิลทั้งใจครับตอนนี้บ๊ายบายครับ